เรารู้ว่ากล่องของขวัญซะอีกนะเนี่ยสรุปคือสาหร่าย เราติดเพลงไหมเนี่ยแต่เราคิดว่าถ้าเราติดเพลงอ่ะคุณดูอาจจะฟังเสียงเราพูดไม่ออกก็ได้นะเราคิดว่าเราไม่ติดเพลงดีกว่าแต่เราพงอ่ะถ้าเราไม่ได้อัดคลิปเรา จะใส่เพลง ความบังเทิงให้กับคลิปเนี่ย ดูพื้นที่ดิ นี่ทุกคน ต้องหลายครั้งนะเนี่ย นี่ นี่ โหเหนื่อยแล้วเนี่ยถ้าเรา เหนื่อยแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาของใส่เนี่ย วันแรกเราจะขายได้กี่อัน 1 2 3 4 5เราคิดว่าเราไม่ต้องขายเหอะเราเอาขนมปังไปบริจาคให้วิลเลเจอร์เลยแต่ก็ก่อนอื่นต้องไปดูก่อนว่ามันมีไหม เฮ้ยทำไมเขาหายไปไหนหมดน่ะ ทำไมเราไม่เห็นเขาอ่ะ สงสัย ว่าเขาน่าจะ ไม่อยู่อาจจะแบบว่า สงสัยพวกเขาน่าจะย้ายหมู่บ้านไปแล้วแฮะ แล้วพอเราคิดว่านะตรงนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านร้างนะ บ้านทำไมบ้านพวกเราอยู่ใกล้หมู่บ้านร้างจัง ทำไมผู้สร้างสร้างบ้านให้พวกเราอยู่ใกล้ๆกับบ้านร้างจังหมู่บ้านร้างเนี่ย เราคิดว่าเราไม่ต้องขายเลยเราขายให้พวกเราดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นที่ต้ม ใช่ไหมก็คือเราอยากเอาไปใช้อยากลองไปทำอ่ะ ไอ้ที่ต้มแบบนั้นอ่ะมันดูน่าและน่าลองไปลองทำอ่ะ มันดูแบบน่าทำมากเลยอะตะกี้อะไอ้ที่น้ำต้มอ่ะ เครื่องน่ะ ไอ้ที่ต้มน้ำอ่ะ เราจะใส่น้ำ น้องพลอยเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะต้มอะไรดีให้น้องพลอยดีนอกบ้านเนี่ย เราคิดว่าเราจะต้มอะไรดีที่มีน้ำเยอะๆนะ น้องพลอยเอาแกงอะไรดี เอาแกงอะไรดีวันนี้พวกเราจะทำอาหาร อ๋อลืมไปเรา เฮ้ยเราลืมไปเลยเมื่อวันก่อนเราเคยไปฆ่าเนื้อสัตว์มาเราเอาเนื้อสัตว์ที่เราเก็บมาได้เมื่อวานก่อนนี่เอาไปต้มดีกว่า เราไอ้ละเอาหลายอันเลยเอาเนื้อไก่เต็มตัวอะไรแบบเนี้ย โอ๊ยเมื่อไหร่ชาร์จ เสร็จ เนมอยู่ในน้ำแล้วอันที่สอง ให้เราโยนใส่โอ๊ย อุ้ย เฮ้ยมาอยู่ในโต๊ะมาอยู่ในที่ต้มแล้วน้องพลอย ทุกคนเราต้มเสร็จแล้วเนื้อ น่ากินมากน้องพลอยมากินเร็วออกมานอกบ้านเร็ว คนรออยู่ เราคิดว่าเรา เนื้อนี้กว่าไปกิน เอาที่เหลือให้น้องพลอยหมดเลย
พี่ไม้ทำแบบนี้ไม่ดีนะ ผมจะคิดว่าต้องใส่อะไรเพิ่มไปอีก
ผักเหรอ
แบบ ต้องใส่เข้าไป พี่ไม้หลบหน่อย
บ้านเราเหมือนมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอ่ะไอ้น้องพลอยใส่ผักเปล่าเนี่ย เราคิดเราควรใส่ผักด้วยกว่าทำให้ร่างกายเราสุขภาพ
พี่ไม้ชุดที่ใส่ไปแล้วไม่ต้องใส่อีก
อ๋อ
ใส่ไม้ไผ่ไปด้วยใส่สาหร่ายไปด้วย
ดูบ้านเราเนี่ยเหมือนร้านเลยอ่ะเหมือนร้านเลย ชั้นสองเราทำระเบียงไหม
ใส่ไข่ไว้ด้วยจะได้สุขภาพดี ใส่เห็ดด้วย
ไข่อ่ะมันมีประโยชน์สำหรับคนท้องอย่างเดียวมุตี้รู้ไหม
แล้วก็ใส่เครื่องแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป แค่นี้จบ รอให้มันสุกก็พอ
หวังว่าวันนี้ไม่มีหิมะตก บ้านเราก็เหมือนร้านนะแต่ความจริงไม่ใช่ร้าน ครั้งแรกที่เราได้เล่น เซิร์ฟไมน์คราฟแบบบ้านแบบออกดุลดีดีดีแบบออกแบบดีดี
ไปลุกไปทำอะไรแล้ว
น้องพลอยดูน้องพลน้องเราเอาซอสนี้ให้เรา ทุกคนเราคิดว่าเรา อร่อยอ่ะหมูกับข้าววันนี้ น้องพลอยเราไปคิดว่าเราไปดูกระต่ายดีกว่า
โอเคพี่ไม้ พี่คิดว่าที่จะให้แครอทนะ
เออ อยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่
โอเคเดี๋ยวใส่แครอทก่อนนะ
เฮ้ยหิมะตกเหรอ
เจอแล้วเจ้ากระโอ้ยทำไมที่มาอยู่ในกรงเนี่ย กินนะกินเยอะๆตอนนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของมูตี้เรียบร้อย
โอ๊ยตกมา มันรักเตียวดิป่านเนี้ย
ใช่ มันชอบมูตี้นะ
ถ้าเราเจอกระต่ายตรงไหนอีกอะที่มัน
ที่มาไม่คือว่า ควรเอาอันนี้ออกนะนี่มาอย่างนี้
สาหร่าย
เพื่อก่อนนี้
เออเรา
กินแล้วมันเหมือนเงิน มันเหมือนเป็นเงินสดนะ
อ๋อรู้แล้วเราทำอะไรดีน้องบอยตรงเนี้ย ถ้าเป็นโต๊ะไม้กินข้าวไหมโต๊ะไม้ที่แบบว่ากินข้าว
โอเค
แต่อาจจะยาวหน่อย ยาวหน่อยแล้วเราไม่รู้ว่าที่เหลือไว้ทำอะไรอ่ะ บางทีเราก็นั่งอยู่บนโต๊ะก็ได้นะแล้วเรากินอะไรก็ได้ นี่ เอาตรงนี้มาอยู่ตรงกลางดีกว่า ทุกคน นี่คือเราขอเอาอันนี้เป็นซอสหมึกกรุบกินกับไข่ไก่ทั้งตัวถ้ากินแล้วอาจจะอร่อย อันนี้เราคิดว่าเอานี้เป็นน้ำเปล่าดีกว่า น้ำเปล่า ส่วนที่เหลือเราส่วนตรงนี้เราจะ ส่วนนี้เราจะตกแต่ง นี่
ที่มาร้อนไหมที่รู้สึกว่ามันเริ่มไม่เย็นแล้วอะ
ก็ไม่เย็นก็ไม่ค่อยเย็นแล้วนะตอนเนี้ย เราอะไรดีเป็นแกงเป็นการตกแต่ง
ภูมิใจ
นี่เพชรม่วงเพชรม่วงเพชรม่วง เพชรม่วงเปล่าเราไม่รู้มันชื่ออะไรบล็อกเนี้ย เฮ้ยน้องบอยน้ำมันเป็นสีส้มแล้ว น้ำต้มอ่ะ
อ๋อที่ผสมอ่ะ
น้องบอยไปเอาน้ำแกงเลย
ที่มาตักได้เลย กินได้นะ
เอาเลยนะ
ก็พี่ลืมบอกไปเลยที่ใส่แอปเปิ้ล ไปด้วยแล้วก็เพิ่มแล้วก็วันนี้ขอลองชิมก่อนนะว่ามัน
น้องเราใส่แอปเปิลทองด้วยทุกคนแล้วก็น้องเราจะลองไปชิมดู
นี่มัน
แล้วพอเราคิดเรามากินไก่ตอนนี้ตรงนี้ดีกว่า
ไม่นะแล้วน้ำยานี้มันสามารถป้องกันไฟด้วยได้ด้วยนะ
เฮ้ยเอานะให้พวกเราด้วยดิ
ที่จริงมีหลายส่วน ที่ว่างเปล่าอยู่ที่เอาไปตักได้เลยนะ
เราตอนนี้เราใส่หูฟัง
โอเคที่มาที่คิดว่าควร
ตอนนี้พี่เราเหมือนจะขำนะทุกคน
นี่มีหลายส่วน
เราขอ stop ก่อน ตรงนี้หวังว่าตรงเราคิดว่าเราชอบห้องนอนของพวกเรามากกว่า มันดูแมทห้องนอนส่วนตัว
โอเครู้แล้ว
เราคิดว่าเรากินเค้กดีกว่า
ที่ไม่จะไปตลาดไปกับแม่ป่ะ ไปไหม ไม่ไปก็ไม่ไปไม่ได้ว่า
ทุกคนอย่าลืมนะว่าโรงเรียนเราใกล้ปิดเทอมแล้วทุกคน
ก็เดี๋ยว เขาจะไปตลาด
โอเค คลิปนี้เราขอกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนแล้วให้ทุกคนกดติดตาม ให้แล้ว แต่ว่าคลิปนี้เราขอให้ช่องพวกเรา
ใส่ไปเป็นไรนะ
เราให้
เกินไปมอม
ละ
นี่ยังเหรอลูก
ทุกคนตอนนี้เราขอให้
ร้อนแล้วพี่มา
เราจะขอให้ผู้ติดตามเราเพิ่มเป็นเลขคู่นะทุกคนนะทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามเรา 322 แล้วอ๋อเพิ่มเป็น 5 คนดีกว่า
500ไปเลยสิ
อ๋อเอาเป็น 500 เลย จะได้เป็นคนดังทุกคน โอเค คลิปนี้เราขอจบแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย